สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางก็อยู่บ้านคำสว่างเนาะ อยู่สวนมันสำปะหลัง <laughs> บ้านหมู่สาวปิงแหละ มากับสาวปิง พากันมาฮีดยานางไว้เมื่อขายเนาะ พอได้เงินเติมเน็ต <laughs>
ปูสาดยำ
พากันมาฮีดยานาง
แรงนั่งในข้างนองมืดๆ
น้องก็บักใหญ่หนึ่งคักอลิตาน้ำบ่หลายปานใด บรรยากาศดีดีแต่สาวขนมาสายผลสายหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> เก้าโมงแล้วตอนนี้กัน แดดแห้งเลย เป็นแบบสวนมันคักคักขนาด สาวขนก็หาก็เคยมาเถื่อเดียว พากันมาฮีดยานางกับสาวปิง สิบห่อก็ได้บัตรใบหนึ่งเนาะสิบเอ็ดพอบัตรขึ้นคุมื้อนี้ <laughs> บรรยากาศดีขนาด แดดแบบแหมๆหน่อยนึงค่ะนะ โดย มีขัวพร้อม ว้ายว้ายว้าย ตกครัวบึ้มเสร็จแล้วเนาะ พากันว่างวันนี้เริ่มมาหาฮีดยานางเมื่อไวขาย พอได้เงิน พอได้เงินซื้อบัตร คักอะไร เป็นคูเป็นโนนขึ้นมากะ เป็นค่อยๆแบบโนนๆเนาะ คักขนาด สวนมัน มันสับปะหลัง สวนมันสับปะหลัง โบเขียวปะได้พอกล้องสาวคนมันโบเขียวเนาะปกติก็เขียวอยู่ นี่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  ก็สีเขียวอยู่ แต่ประเทศหน้าสาวคนผัดโบเขียวสาว พากันมาฮีดยานางมันนี่ก็ได้ ปิงเพิ่นก็ย่างก่อนเนาะไปฮีดยานาง เพราะว่าสาวคนบ่ฮู้ว่าบ่อนใดมียานางหลาย เพราะว่าสาวปิงเพิ่นเคยมาปลูกมันซอยหมู่เพิ่นเนาะ สาวคนแม่นครั้งแรกเนาะที่ได้มานี่ เก้าโมงก็แดดแห้งเลย
ให้อีกยานางซอยเด้อแดดฮ้อนหลายหลาย
เพิ่นแต่งตัวกะงามนะ <laughs>
อบผิวแน่
โอ้ผิวยันดำ บรรยากาศแดด มีเสียงแมงอี อีเลยเนาะห้องพร้อม <laughs> แมงอี
แมงอีแมงอี
แมงอีเป็นหมูแมงจักจั่นนั่นแหละ คัก ดินก็เราลายอะไร ดินหมูสาวปริงสาวลาว บรรยากาศ อยู่บ้านคำสว่างมื้อนี้ พากันมาหายานาง เมื่อไว้ขายเนาะ แม่นกกยานางเนาะ เมื่อไว้ใส่แกงหน่อไม้ขายนำ โอ้โห เฮาก็สิฮีดไปเรื่อยๆ แดดแห้งเลยเก้าโมงก็แดดแห้งแล้ว มาชมวิวตอนแดดแดด <laughs> แดดคักอหลี มีเสียงแมงอีแมงหยังพร้อม ใส่เด้ยานางก็ได้ อันนี้ก็เป็นบ่อนเพิ่นปลูกมันเนาะหาเพิ่นหากะขุดปลูกมื้อเช้านี่แหละอันนี้ มันเพิ่นก็บ่ได้งามปานใด บ่อนงามบ่อนบ่ คัก ผู้ใดรู้ผู้นั้นได้เงินเนาะปลูกมันก็ได้ แต่ดินอยู่นาสาวคนเพิ่นบ่งาม มีแต่อ้าย มีแต่อ้ายสาวคนปลูกเนาะ แต่ นาสาวคนแม่นบ่ได้ปลูก ยานางก็บ่มีเนาะ เพราะว่าเพิ่นถางออกแบบ เพิ่นสิเฮ็ดบ่อนปลูกมันเนาะ ป๊าด แดดคักอีหลีอันนี้ แดดคักอีหลีอะหลอ ยานางก็บ่อยากเขียวปานใด <laughs> มีแต่ขี้ดิน ใบยานาง สองคนก็หักเอาใบเป้าเนาะ เอาไปห่อยานาง ขายเห็ดห่อขายหั้นแหละ แดดแห้งอีหลี
บ่
บ่เห็นปานใดเดะ
ดูว่าสิไปนาอีโดอีกบ่วะ
ยานาง ยานาง แดดแห้งอีหลีอะหลอ หากะฮีดได้ห่อหนึ่งเนาะ สาวปิงดอกเป็นคนห่อนี่บ่แม่นสาวคนห่อ ห่อละพันกีบ ถ้าเป็นเงินไทยก็แม่นห่อละห้าบาทเนาะ <laughs> ฮีดกับยานางก็ราคาถูกๆดอก แต่ก็สิหาเลาะฮีดเอาหลายๆเนาะ จักสิได้จักห่อแหละ อากาศมันก็แดดโพดอีหลี แดดคักแดดแน่ แดดกระเดี้ยแดดกระด้อ <laughs> เฮาก็สิย่างเลาะหาเรื่อยๆ แต่บ่รู้ว่าสิได้น้อยได้หลายเนาะ อากาศ เมื่อกี้นี่มายังบดๆอยู่ ย่างไปย่างมา แดดแหมแล้ว <laughs> แดดแห้งอหลีอหลอ สาวคนก็บ่ได้ถือกุ๊บมาเนาะใส่หมวกกับหมวกเสือ หกบ่ กกยานาง แต่ก็บ่งามดอกยานางก็ได้ แดดแห้งอะลิ ไปทางนี้บ่พี่ บ่มีบ่ทางนะ พากันหาเลาะยานางกะจนเมื่อยเนาะ ได้ยานางกะซองห่อหนึ่ง ยานางก็เพราะว่าเพิ่นแบบเพิ่นเฮ็ดสวนมันแบบเป็นแถวเป็นสีแล้วก็เพิ่นก็ขุดเนาะ ขุดก้นแล้วมันก็ตายเลยบ่มี แต่ก่อนหาแม่นมีเนาะยานางค่ะ แต่มามื้อนี้ผัดบ่มีโอ้ยเสียดายเด้ คิดว่าสิได้เงินขายยานางเนาะแต่ก็บ่ได้ซ้ำ ได้ยานางสองห่อ ก็สิได้แต่เอาเมื่อกินเองหั่นแหละยานางก็ได้ เมื่อไว้ใส่แกงหน่อไม้เนาะ โอ้ยฮ้อนหาก็ได้ข้าวห่ม มีแห้งก็ได้ข้าวห่มแล้วก็ได้ <laughs> พากันเลาะเบิ่งจักเล็กจักหน่อยแล้วก็สิพากันเมื่อแหละเพราะว่า มาหายานางเนาะผัดมาผัดมาตอนแดดๆซ้ำ เลยได้บ่หลายปานใดยานางก็ เฮาก็สิย่างเมื่อแหละเนาะ ได้ยานางก็ได้สองห่อ จะแม่น <laughs> จะแม่นได้น้อยโอ้ย แดดบ่แน่นี่แดดอีหลีแดดอะเราบ่แม่นว่าแดดขี้ตัวเนาะ <laughs> สิพากันย่างเมื่อก็สิย่าง เมื่อเอารถแหละโอ้โอ้ อุ้ย ไฟขัว คักอหลีได้นะเพิ่นน่ะ เป็นแบบ บ่จักสิเว้าจั่งใดคอน นูนค่อยนูนค่อยเนาะ เถียงน้อยตูบน้อยเพิ่น
นี่ก็คือเที่ยวค่ะ
คักคักฮีดเอา คนงามฮีดยานาง เป็นหยังนะคะพักนะอันนะฮะ
ใช่
อันนะฮะในหนองค่ะ
พักเก่า นี่พี่ไปทางนี้ไปทางนี้
อืม สาวคนก็จะยืนถ่าสาวปิงฮีดเนาะยืนให้กำลังใจเพิ่น <laughs>
ขอบใจเด้อที่ให้กำลังใจ
โดยสู้ๆเด้อคอยแดด
แม่กับย่านมีผู้ให้กำลังใจเลย
ยืนให้กำลังใจเพิ่นเนาะ <laughs> สู้ๆนะ
จ้า
ว่าม่วนแท้
เที่ยวค่ะดีแหละ
เอารถนะ อืม งามเนาะ
จะคือคนอันฮีดนี่แหละคนพูดคนฮีด
พากันมาเอายานางผัดมามาตอนแดดๆมาหายานางก็บ่เห็นแน่บ่มีซ้ำนะ คันบ่ฝนตกใหม่อีกพู้นเนาะจั่งสิป่งใหม่ อันนี้ก็ฝนแบบหากะตกมันก็ยังบ่ได้เกิดมาแต่ดินเนาะ สิย่างมาเบิ่งกอหน่อไม้นี่ก่อน มีฮอดกกหมักถั่วเนาะ มีเสียงจักจั่นพร้อม แยนแยนแยน กอหน่อไม้กอหน่อไม้ มีบ่หน่อไม้ บ่มีเนาะ ผักหยังบ่อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ เขาคือปลูกผักกาดอันนี้เนาะ ผักกาด แซ่บบ่
แม่นบ่ประกาศลงหลอกนะ
จักข้อยบ่จัก สวน ฝนตกบ่หรือเพิ่นเป่งน้ำนี่มันจั่งเป็นใบขาวขาวอันนี้
เนี่ยก็
ฝนตกบ่นี่ค่ะ
มันจะขี้ไล่นี่
อะ
หน้าถ่วมมันเด้
อืม ผักบัวละพาก็มีสาวคนหาก็เห็นเพราะว่าเป็นใบสีขาวสาวคนเลยบ่เห็น งามอีหลี อันนี้ก็แม่นเนาะ บักหลายๆหนึ่งผักบัวละพา สาวคนก็สิเก็บเอาบัวละพาเพิ่นพร้อม งาม เห็นแล้วสะออน น้ำท่วมเพราะมันเป็นแนวนี้แบบเป็นหนองบวกเนาะ ฝนตกมื้อน่ะบักแรงๆหนึ่ง จนมีแต่พองน้ำ
เอาไปยิงกัน
เป็นขาวๆอยู่ ไปติดจักจั่นปะปะ <laughs> เสียงจักจั่นก็มีเนาะแต่ยังบ่พากันบ่มีตังติด อือ งามอีหลี คัก
งามสิ
หอมกุ้มกุ้ม หลังจากที่เราหีดยานางแล้วเก็บผัก บัวละพาก็แล้วเนาะก็สิเมื่อแหละบัดนี้ ได้ยานางก็ได้สองห่อเนาะพอได้แต่กินว่าสิขายก็บ่ได้ขายซ้ำ ก็สิเมื่อบ้านแล้วบัดนี้
สามห่อสามห่อ
ไปสามบ่ <laughs> ได้สามห่อเนาะยานางก็ได้ เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่า สบายดีสวัสดี